ฉันได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย ทำไมนั้นเป็นสองแล้วห้านี้เป็นหนึ่งตกใจตายเลยนะ ทำไมอ่ะมันเป็นได้ไงมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะลองลองดูดิ ลองดูสิ <laughs> เกลียดตัวเอง นึกว่าอะไร แล้วทำไมมันกลายเป็นสองอ่ะ เอ๊ะแล้วถ้ากูไปดูแล้วมันเป็นหนึ่งก็แปลว่า เอ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดจะบอกเอาดิไม่เป็นไร เจอไหนสิ เออเออเจอแต่เก้าเลยเหรอ เนี่ยหนึ่งคน <laughs> ลืมเอาโทรศัพท์ตัวเองมาไงใช่ไหม แอบแก้ตัวเองเอาโทรศัพท์ตัวเองมานี้ไง ลองกลับไปดูสิ กลับไปไหน เนี่ยมันเป็นสองคนเพราะว่าเอานั้นมาไง แล้ว น่าจะเป็นคลิปนี้นะเพราะคลิปนี้กูก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน กูดูวะ น่าจะไม่นะ ใครเป็นคนติดตามฉันจะขอถามหน่อยสิ ใครเป็นคนติดตามคนที่สองฉัน แต่คนนี้ไม่ต้องเสือกหรอกนะเพราะว่าฉันฉันไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะให้เปิดดีไม่เอาอ่ะโอ้ชอบ ชอบมากเลยอุ๊ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้เต็มหมดเลย ออกไป ออกไปยังไงเนี่ยนำออกจากวิดีโอที่คุณชอบ โอ้กูชอบแจกของอีกเกินไปใช่ไหมเนี่ยมีแค่สองอันนี้ น้อยจัง ตากูก็นอนเหนือ
ทุกคนคะ เราอยากรู้ว่าทำไม เราทำคลิปรีวิวสกุชี่ต่างๆร้อยกว่าคลิปแล้ว
ฉันไม่อยู่ในคลิปที่
ยังไม่ถึงร้อย หรือ สามร้อยซับเลย แม้แต่ร้อยซับเรายัง
กูไม่ได้สักซับอะพูดไปได้คำเดียวอะไม่ได้สักซับอะฉันไม่ได้สักซับเลยค่ะ ทำไมคะ แล้วเราคืออยากรู้จังเลยใครติดตามฉัน ใครติดตามฉัน บอกฉันมานะใครโพสติดตามฉัน ถ้าฉันอ่านคอมเมนต์แล้วไม่มีใครบอกฉันนะฉันจะบอกคำเดียวว่า ผีหลอกฉันเหรอ <laughs> คนที่มาดูต้องบอกว่า ใครคนติดตามคนที่สองฉันคุณดูสิ ทำไมมันถึงเป็นเลขสองแทนที่มันจะเป็นเลขหนึ่ง มากดเป็นเลขหนึ่งโดยที่ฉันไม่รู้ตัวเพราะฉันไม่เคยได้ลงคลิปฉันไม่เคยได้ทำอะไรเพราะแบตมันแบตใช้สี่ นี่คือตีสี่นะแต่ ว่าสมัยเป็นตีห้าเนี่ยความเป็นจริงคือตีสี่ กูจะอยู่จนเช้าอยู่แล้วเนี่ยบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะว่าใครเป็นคนนั้นนี่ ถ้ากูอ่านคอมเมนต์แล้วกูไม่เจอนะกูจะบอกไปคำเดียวว่า คุณทำอะไร